สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พามาดู
ไหนกัน
รถเกี่ยวโดม
ไม่เหรอ
โอ้งานเข้าแล้ว วันอาทิตย์นี้จะประเดิม
โอ้ยบ้านตึ้งเต้ยขนมมัน
ประเดิมงานแรกวันอาทิตย์
เนื้อเราหมุนนะครับ
ซ่อมยังไม่เสร็จเลยดิ อันนี้วันอะไรแล้วพฤหัสเหลืออีก
อะไรมา ไม่ได้ไง
สองวัน
โต๊ะนี่โต๊ะ โอเคน้องต้องคุยกันหนัก
อะไรวันซ้อนนี่ อ๋อ
โต๊ะอ่ะ ไม่เอ๊ะ
อันนี้รุ่นอะไรเขาเรียกรุ่นอะไรดู
ฮะ
นี่เขาเรียกรถรุ่นอะไรเกี่ยว
หนุ่มไวไฟ
อ๋อ เออไอ้หมูเห่ามันก็เอาไอ้หนุ่มไวไฟใช่นี่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
หมูเห่า
ที่จำได้ใช่ใช่
ฝากฝากติดตามด้วย
ติดตามไหมครับ ติดตามไปดูก็ดู
วันนี้เอาลูกน้อง ปีนี้เอาลูกน้องกี่คนปีนี้สามคน
หนึ่ง
คนเดียวแค่นี้เหรอครับ
คนเดียว
หนึ่งสองคน
แต่ว่า สองคนเขาดีนะ
ประหยัดรายได้ดิ
ไม่ได้ประหยัดเขาไม่ว่า
ให้เขา โอ้มีการประหยัดอีก
น้องนี้ไปเรียน
อันนี้เราไม่เรียนนะ
ไปเรียนแล้วเนาะ
นี่ครับ ตัวเกียว
เฮ้ยตั้งบ้าน
นี่อยู่เวน อยู่เวนมุ้ย
เหมือนว่านะครับผม
เออเพื่อเพื่อนแต่อยู่บ้านตัวนะ
มีรถเกี่ยวต้องซ่อมเป็นนะ
นักเรา ออก
ซ่อมไม่เป็นลำบาก
เออ ฮะเอ๋กันเร็วแล้ว
มีรถเกี่ยวต้องเป็นนายช่างนั่นแหละ
ไม่เจอเปลี่ยนปรับ โยเตอร์ โยเตอร์ ต้องดักกันเลยเนาะ อันนี้นี่ยังอันนี้ ซีใส่ซีเลยตอนในตังเนาะ ไม่ซีไปเดินอะไรมัน
วางครับ
เนาะรึกเยอะ
ดูช่างเขาจะทำอะไร
เออคือใหญ่ถ่ายคลิปเราเราเราความเออ
นี่โซ่ไม้นี่เปลี่ยนโซ่ไม้นี่
ไหน
นี่โซ่เปลี่ยนไม้ข้างหนึ่ง
อ๋อโซ่ตะขาบนะตีนตะขาบนี่นะ อืมโอ้เพิ่งเปลี่ยนใหม่ อ๋อโซ่ตัวนี้นะ
จุดอ่าอ่าทำไมอ่ะนู่นเลยไม่ในเปี้ยเลย
ออกมากี่ปีแล้วนะ ฮะ
เจ็ดปีอะ
เจ็ดปีแล้วนะโอ้
ปีแล้วยังมีอะไรเลย
จะมีอะไร เจ็ดปีแล้วยังจะมีอะไรอีก
ปีแล้วยังมีอะไรเลย
<laughs> รถไถก็มีแล้วจะมีอะไรอีก
อืม ยังไม่มีอะไรเลยเจ็ดปีแล้ว
เหมือนว่านะรถเกี่ยว ได้เยอะก็เวลาเสียก็ซ่อมเยอะเนาะ
ปีละแสน
ซ่อมปีละแสน
นะฮะ
ฮะ เออไอ้ตัวนี้เอาไอ้มึงหน่อยเลย
ฮะ
เวลาเทไม่ออกเลย
เลยปีนี้จัดเต็มแล้ว เปลี่ยนใหม่หมดแล้วปีนี้
เปลี่ยนใหม่หมดแล้วป่ะ
อืม
ปีก่อนน้องเอา กระคุนะ
อืม
ช่วย
ข้าวข้าวไฟทูนงามเกินครับก็เลยขายไม่ออก
<laughs> เดินดูรอบๆนะ
เดี๋ยวนี้วันอะไรแล้วเดี๋ยว อ๋อไม่ผ่านเหรอ ยังไงเตือนไหมจ๊ะ
เออน้ำมันเยิ้มเลยเด้อเนี่ย น้ำหรือน้ำมัน หยดปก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 
เฮ้ย ตัวนี้ก็ได้ ได้เอวัวจรวด
สี่สี่หก
ดูที่ถอด
หกหก
บางงาว
สี่สี่
จำมา
<laughs> ถ้าจำมา
รอยใจสู้
ตอนนั้นเจ๊งมาออกรถนี่เคยไปอยู่กับรถเกี่ยวด้วยบ่
อืม
ไม่เคย
ไม่เคยทำอะไรเลยโอ้เลย
อืม เห็นเขาออกก็ออกเลยเนาะ
อืม
แต่เป็นช่างจบช่างมาเนาะ
อืม
ฮะ
จบวิศวะมา
จบวิศวะมา จบวิศวะมาแต่มาเอารถเกี่ยวก็ต้องซ่อมเองบ่
อืม มันไปแล้วดอยนาวะ
โอ้ถือว่าเก่งเด้อหนุ่มหนุ่มโดม จบวิศวะ แต่มา เล่นรถเกี่ยวนะ เล่นรถเกี่ยวไม่ใช่ธรรมดานะต้องซ่อมเอง เดี๋ยวไปเสียตาม อะไรทุ่งนาถ้าซ่อมไม่เป็นยับเลยบ่
หยับเลย
<laughs>
เจียงเลย ដាក់ណត់ណាស់ដាក់ដោះនេះដាក់នេះចេះចាប់
โอ้เจริญแน่นอนนะ
ก็นี่ก็เป๊ะเลยนะ อ๋ออะไรอะไร
กุยตะ กุยตะเปไว้อนุเรา
ไอ้ไอ้คนจนมาบอลเนี่ยอะไรรู้ รู้มาเลย
ต้องเอาท่อ
เออมันติ้งมะนาวเลย ตัดลับ
ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ